สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
สวัสดีครับ เส้นทางสายไหมวันนี้เป็นตอนที่สามต่อจากสอนตอนแรกครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้แสดงความคิดเห็นมาอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับเส้นทางสายไหมสองตอนแรกซึ่งคุณพิภพกับผมไปย้อนรอยประวัติศาสตร์หลายพันปีของเส้นทางนี้ซึ่งเป็นเส้นทางที่ศาสนาพุทธจากอินเดียเข้าสู่ประเทศจีนซึ่งเป็นเส้นทางของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งเป็นจุดที่ประชาชนคนจีนเองที่อยู่ทางตะวันออกนั้น หลายร้อยล้านก็ว่าได้นะครับที่ยังไม่เคยสัมผัส ฉะนั้นท่านที่ชมรายการนี้อาจจะได้สัมผัสเส้นทางสายไหมหรือว่าวิถีชีวิตของคนจีนด้านตะวันตกเนี่ยมากกว่าคนจีนไม่น้อยด้วยซ้ำไปครับ หลังจากไปย้อนรอยดูประวัติศาสตร์ของเส้นทางสายไหมวันนี้จะไปดูปัจจุบันครับคุณพิภพ คุณพิภพสังเกตไหมครับว่าเราเข้าไปจากหลานโจวเข้าไปที่ตุนฮวง เข้าไป ต่อที่ทูรูฟานแล้วก็ไปจบที่อุรุมุชีที่มณฑลซินเจียงเนี่ย มีอารมณ์ความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่าอดีตถึงแม้ว่าพุทธศาสนาจะเฟื่องฟูแต่ปัจจุบันนั้นคือที่พำนักพักพิงที่อยู่อาศัยของชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่วิถีชีวิตแตกต่างไปจากชาวพุทธและมีความอยู่ร่มเย็นสงบในระดับพอสมควรทีเดียวครับคำถามที่คุณพิภพกับผมตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนไปก็คือว่า รัฐบาลจีนจากปักกิ่งเนี่ยปกครองประชาชนชาวมุสลิมอย่างไร และที่คุณพิภพไปเห็นเข้า แตกต่างไปจากที่เราสัมผัสในส่วนอื่นของโลกไหมครับ
ต่างครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็จะทำงานในพื้นที่ที่มีคือ ถ้าพูดตรงก็คือว่าทุกครั้งที่เราพูดถึงศาสนา
อือฮึ
โดยเฉพาะศาสนามุสลิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้ง
อือฮึ
แต่คราวนี้เมื่อเราก้าวเท้าไปเนี่ยสิ่งที่เราสัมผัสเนี่ยกลับเป็น จะเรียกได้ว่าเป็นความอบอุ่นและความต้อนรับ
ครับ
นะฮะซึ่งเราเรามักไม่เจอในที่อื่น
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ก็ต้องเอ่อสงสัยอยู่เหมือนกันว่าวิธีการจัดการเนี่ยแต่เป็นเป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญคือว่าเขาก็รักษาตัวตนของเขา
ครับ
นะฮะแต่แต่ในขณะเดียวกันได้ข่าวฮะคุณสุวิชัยว่า
อือฮึ
เขาเอ่อมีโครงการของรัฐเนี่ย คล้ายๆว่าสำหรับชนกลุ่มน้อยเนี่ยน่าสนใจดึงดูดถึงแม้ชาวฮั่นเนี่ยบางคน
ครับ
มามามาขอสมัครเป็นชนกลุ่มน้อยด้วยคือชนกลุ่มใหญ่เนี่ยเพราะได้สิทธิประโยชน์มากเช่นในเรื่องของการมีลูก
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
การศึกษา
ครับ
สาธารณสุข ต่างๆเนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษสำหรับชนกลุ่มน้อยที่นั่น
ครับ
เราก็จึงตั้งคำถามนี้กับผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆหลายคนครับเพื่อจะเข้าใจถึงวิถีของชาวมุสลิมในเส้นทางสายไหมนี้ และพอเราเข้าไปถึงซินเจียงโดยเฉพาะเมืองหลวงคืออุรุมุชีนี่จะเห็นป้ายเลยนะครับ ป้ายจากรัฐบาลกลางแน่นอนนะครับเตือนว่าให้ระวังผู้ที่พยายามที่จะมาแซะมาบ่อนทำลายความเป็นเอกภาพแต่แน่นอนครับภายใต้ ภาพข้างนอกที่ดูเหมือนว่าจะสงบนั้นก็มีกระแส ที่เป็นข่าวซึ่งไม่ปรากฏเช่นเดียวกันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นฉากๆจากนี้ไปแต่ว่าบรรยากาศของมณฑลซินเจียงซึ่งเป็นสุดทางเส้นทางสายไหมในจีนก่อนที่จะข้ามเข้าไปสู่ อัฟกานิสถานข้ามไปสู่อิหร่านและก็อิรักและในอดีตนั้นไปจนถึงอาณาจักรโรมทีเดียวนะครับในยุโรป แต่วันนี้จะไปสัมผัส ตั้งคำถามหาคำตอบว่าวิถีชีวิตของคนมุสลิมวันนี้บนเส้นทางสายไหมนั้นแตกต่างจากอดีตอย่างไรวันนี้มีการปรับตัวอย่างไรและความสงบ ความร่มเย็นความอบอุ่นที่เราเห็นข้างนอกนั้นจริงๆข้างในมีอะไรที่จะต้องเข้าใจมากไปกว่าภาพข้างนอกบ้างครับ มองออกไปด้านนี้จะเห็นทิวเขากลางทะเลทรายที่ผมจะเริ่มเห็นเป็นทิวยาวตลอดสองข้างทาง ซึ่งเป็น ภาพที่ทั้งสวย และทั้งมีความหมายของความอดทนบึกบึนของการผจญภัย ของการที่เป็นเส้นทาง เชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรม เศรษฐกิจและการเมือง มากมายหลายรูปแบบ จากนี้ไปจนสุดเส้นทางนั้นจะเป็นโอเอซิสเป็นหย่อมๆครับ โอเอซิสนั้นก็จะเป็นจุดที่เราจะแวะ เพื่อที่จะ สนทนาแสวงหาคำตอบว่า ชุมชน บนเส้นทางสายไหมณวันนี้มีความคิดความอ่าน และกำลังจะก้าวไปสู่ทิศทางไหนครับ ผมคิดว่าตุนหวงเป็นเมืองเล็กๆเป็นทางผ่านสำหรับเส้นทางสายไหม คิดว่าคงจะเงียบเหงาหรือว่าอย่างมากที่สุดก็เป็นเมืองที่มาถึงแล้วสักสองสามทุ่มทุกอย่างก็คงจะเงียบไป ไม่ใช่เลยครับตุนหวงกลับกลายเป็นเมืองที่มีสีสันคึกคักไปอย่างยิ่ง เห็นบรรยากาศของตลาดคนเดินถนนกลางคืนของ ตุนหวงแล้วผมคิดถึงความเป็น เส้นทางสายไหมถ้าเส้นทางสายไหมเป็นตลาดของการแลกเปลี่ยนสินค้า ทุกประเภท ต้องการจากจุดใดมาเจอกันตรงตุนหวงตั้งแต่ประวัติศาสตร์อันยาวนานคืนนี้ผมมาที่ตลาดกลางเมืองตุนหวงอาจจะเป็นส่วนย่อของเส้นทางสายไหมก็ได้ครับมีสินค้า จาก จะว่าทุกประเภทก็ได้แน่นอนมาจากพื้นถิ่นก่อน เป็นสินค้าประเภทต่างๆอย่างที่เห็นนะครับว่าถึงแม้ แม้แต่ภาพเขียนศิลปะทางพุทธซึ่งอยู่ใกล้ๆที่นี่มีมากมายมหาศาล แต่ว่าเห็นป้าย มีนวดเท้าด้วยนี่แน่นอนครับจะต้องมาจากทางไทยหรือว่าใกล้ๆประเทศไทยแล้วก็มีสินค้าอื่นๆที่มองได้ครับว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ทางวัฒนธรรมทางเศรษฐกิจกับหลายๆจุด ในรอบๆบริเวณนี้ ดูจากผู้คนมีหน้าตายิ้มแย้มอยากรู้อยากเห็นมาก คล้ายๆกับเป็น บุคคลที่เดินผ่านเส้นทาง สายไหม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บรรยากาศอย่างนี้หายากนะครับโดยเฉพาะเมืองชายแดนที่ต้องเรียกว่าไกลปืนเที่ยงเหลือเกิน แต่ที่นี่เหมือนกับว่ามีชีวิตชีวาของตัวเองมีความเป็น ผู้เกี่ยวข้องกับ วิถีชีวิต ของระดับสากลที่มาจากทุกจุดมาเจอกันที่นี่ เห็นไหมครับว่า กลางทะเลทรายมีชีวิตชีวามีแสงประกายเจิดจ้าเหมือนประภาคารกลางทะเลแต่นี่เป็นทะเลทรายฉะนั้นชื่อตงหวางนี่ตรงกับความหมายจริงๆเลยครับว่า กลางทะเลทรายที่เวิ้งว้างไกลแสนไกลนั้นมาเจอถึงตงหวางเห็นประกายอันแจ่มจรัส อย่างน่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งครับ สิบสอง ชั่วโมงบนรถไฟจากเมืองตุนหวง ผมกำลังจะมาถึงเมืองตุลูฟานครับ ได้ดูหุบเขาที่ทับซ้อนกันอยู่ ในช่วงเช้า ทั้งสวยงามทั้งลี้ลับ และคล้ายๆกับจะมีตำนานเล่าให้ฟังดังก้องอยู่บริเวณหุบเขา ถึงการต่อสู้แย่งชิงอำนาจ ระหว่าง จีนระหว่างชนกลุ่มน้อย และระหว่าง เผ่าพันธุ์นักรบ ใน บริเวณตะวันตกสุดของจีน
朋友，我们要打回老家去。老家已经太不成话了。谁没有妻子儿女？谁能忍受低？